เพื่อนเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับพอดีจะซ่อม เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ โฟกัสหน่อย เห็นไหมครับ SUOER นะครับตัวนี้เครื่องออกสีส้มแดงนะครับ รุ่น A03 นะครับลูกค้าบอกชาร์จไฟไม่ได้นะครับชาร์จไฟไม่ได้ผมก็เตรียมแบตเตอรี่มา เอาเสียบปลั๊ก เปิดเครื่องนะครับ นึกว่ามันเงียบโอ้ โอ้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 สวยงามเว้ย นี่ยังไม่ต่อแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวต่อแบตเตอรี่เข้า แบตเตอรี่ผมมีลูกเล็ก เป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละ จะชาร์จได้ไหมมันก็จริงๆแล้วมันไม่ได้หรอกจริงๆมันเครื่องนี้มันชาร์จ30แอมป์หนึ่ง วัดไฟจากแบตเตอรี่ได้12นะครับนี่เนาะต่ออย่างนี้เนาะ นะครับเห็นไหมแอมชาร์จไม่ขึ้นนะครับ แอมชาร์จไม่ขึ้นตัวนี้ repair ยิ่งแล้วใหญ่เลย มันก็ยังมันชาร์จไม่ได้ อันนี้ปรับอะไรปรับไว้ซะเต็มเลยเนี่ย โอ้30แอมป์ก็เอาแบตเตอรี่โอ้ทำไมเป็นอย่างงี้วะ เอาเงี้ยเอา ตามกำลังของแบตเตอรี่4แอมป์5แอมป์เนี่ย ไม่มีการชาร์จนะครับปรับกระแสชาร์จขึ้นเป็นสัก เป็นหม้อแบต120แอมป์อะไรเงี้ย ก็ไม่มีการชาร์จนะครับ ก็เป็นไปตามที่ลูกค้ากล่าวนะครับ ชาร์จไฟไม่ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนนี้นะครับในส่วนนี้สายตัวนี้ดีอยู่นะเพื่อน นะครับในกรณีนี้นะฮะเพื่อนสังเกตนะเดี๋ยวถอดออกก่อนนะครับ เครื่องขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วต่อแบตเตอรี่เข้าไปนะครับมันจะเป็นการชาร์จพลังงานจากมันจะเป็นการวัดนะครับไม่ใช่ชาร์จเป็นการวัดพลังงานจากแบตเตอรี่ซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ 12.6 นะครับ กระแสชาร์จไม่มีนะครับถึงจะปรับไว้แค่ไหนก็ตามนะครับ ปรับไว้ถึง30แอมป์ นะครับเดี๋ยวหน้าจอตัวนี้ก็จะกลับไปเห็นไหมครับไม่สามารถชาร์จได้นะครับไปดูข้างในกันนะครับ SUOER นะครับ โอ้เปิดฝาออกมา เป็นแบบนี้ครับเพื่อน บอร์ดหน้า บอร์ดข้างในเครื่อง เป็นอะไรที่สุดยอดมาก โอ้ นะครับก็คงจะต้องแกะมาหมดนะเพื่อนนะ จึงจะสามารถเห็นได้นะครับจุดบกพร่องตรงไหนอย่างไรนะครับ มีรีเลย์มีอะไรด้วยแน่นหรือเปล่าหลวมหรือเปล่าแถวนี้นะ ดูหน่อย ฟิวไฟเข้ามันนะนี่ นะครับถ้าฟิวส์ตัวนี้ขาดไฟก็จะไม่เข้าเลย แต่ทางที่ไฟออกไปชาร์จไม่มีฟิวส์นะครับไม่มีฟิวส์ สุดยอดมากแกะต่อไปอีก โอ้นะครับแกะฝาตัวนี้ออกมา ไฟเข้ามาปุ๊บผ่านสวิตช์ปิดเปิดเลยปั๊บมา เข้าบอร์ดนี้ นะครับดูความเรียบร้อยของบอร์ดนี้ไหม นะครับดูความเรียบร้อยของบอร์ดนี้หน่อยหนึ่งนะ ตัวไหนมันจะเสียแล้วค่อยไปค้นหาอีกทีหนึ่งดูความเรียบร้อยมันอาจจะช็อตจะไหม้อยู่ก็เป็นไปได้นั้นเพื่อนนะ เป็นไปได้นะเนี่ย ด้านบนเป็นยังไงบ้างความสวยงามสวยนะพูดถึงนะครับไม่เห็นอะไรตัวไหน ดำๆเลยไอ้ที่ดำๆอยู่นี่กาวนะครับกาวดำๆ โอ้นี่ครับกาวดำๆแกะดูด้านล่างนะครับเผื่อมันมีวงจรไหม เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับเพื่อน โอ้โห ดูลายวงจรสิครับเพื่อนด้านล่าง โอ้โห สวยงามนะครับ สวยงาม คืองามแท้ไอ โอ้ย คืองามแท้ จริงๆแล้วนี่ผมมีความคิดว่าอย่างนี้นะเพื่อนนะเวลาผมพลิกด้านตัวนี้ออกมาผมจะเห็นลายวงจรขาดหรือว่ามันมีรอยไหม้รอยดำนะครับหรือจะเป็นพวกไอ้พวกจิ้งจกแมลงสาบอะไรนี่เข้ามานะครับแต่ว่าตัวนี้ ไม่มีครับ ผิดพลาดผิดหวัง โอ้ แต่ดูดิ เอาดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูลายวงจรไว้ถ้าเกิดว่ามันขาดมันเกิดอะไรขึ้นมาก็เนี่ยครับลายมันเป็นแบบนี้นะ เพื่อนๆดูเข้าไว้เนี่ย เดี๋ยวดูด้านบนดูด้านบน นี่ด้านบนของอุปกรณ์ครับ สวยงาม สวยงามมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นรอยไหม้รอยดำอะไรต่างๆไม่เห็น สวยจริงๆดูมอสเฟตเขาหน่อย นะครับ FDA 50N50 นะครับ มอสเฟต ทางนี้ต้องเป็นไดโอด ทางนี้เป็นไดโอด MBR 30 3015โอ้ยสายตาตาไล่ไอ้นั่นละตามนั่นละจับภาพเบิ้งเอา มันสวยจริงๆนะเนี่ย อย่ามาดูเล็บดำ เอาว่ากันไปนะครับ ในส่วนนี้ ด้านหน้าแผ่นวงจรด้านหน้า นะครับ อุปกรณ์เป็นแบบนี้ ดูอีกด้านไหมดูอีกด้านก่อนดูอีกด้านเดี๋ยวแกมาดู แผ่นด้านหน้าตาสัญลักษณ์ ยี่ห้อ มี segment นะครับ อยู่2ชุดเพียงเท่านั้นตัวอะไรอุปกรณ์อะไรต่างๆเป็น SMD อยู่ด้านหลังนี้ จัดไปครับเดี๋ยวค้นหาจุดเสียครับเพื่อนทีนี้มันจะอยู่ที่ไหนอย่างไร เฮ้ยมันต้องพังแน่ๆเลย IC เนี่ยมันต้องพังแน่ๆเลย เพื่อนครับเบื้องต้นผมเจอ Q5 นะที่มีปัญหานะครับลักษณะขาดนะครับ Q5 นี่ครับ นี่ครับ Q5 นะครับอยู่ใกล้ใกล้รีเลย์นะครับ เป็นตัวต่ออยู่กับรีเลย์นั้นเพื่อน ดูนะ ดูดิ นะครับ Q5 นะครับ Q5 นะครับตรงนี้นะครับเขาจะต่ออยู่กับรีเลย์เนี่ยครับ ขา C เขาจะต่อ ที่รีเลย์นะเห็นไหมครับ ขา B จะมีคำสั่งจากบอร์ดนะครับ นี่ครับ นี่นะผม <laughs> ถอดตัวทานถอดอะไรหานะครับเนี่ยมันจะมานี่ครับ เนี่ยสายเส้นนี้ นะครับ แล้วก็ มานี่นะครับ มานี่นะครับ นะครับ แล้วก็มานี่นะครับ ก็มาเข้าที่ขา IC นะครับสัญญาณ logic 1จาก IC นะครับมานะครับ มานะครับมานี่นะครับ ตามสายเส้นสีขาวมานี่นะครับ มานี่นะครับ มีแล้วนะครับ แล้วก็มา bias ที่ทรานซิสเตอร์มาคุมที่ขา base ของทรานซิสเตอร์นะครับ ขา C นะครับขา C ต่ออยู่กับ รีเลย์นะครับ รีเลย์ตัวนี้ทำหน้าที่ต่อ นี่ทำไมมันถือกล้องยากงี้ฮะ นะครับต่อนะครับขั้วแบตเตอรี่นะครับ ต่อขั้วแบตเตอรี่นะครับ เห็นไหม เข้ากับ ชุดเนี่ยครับชุด สวิตชิ่ง มันออกมาเนี่ยครับ สวิตชิ่ง นี่แปลงไฟออกมานี่ไดโอดนะนี่ไดโอด สวิตชิ่ง นะครับมาผ่านขดลวดขดนี้นะครับขดลวดขดนี้ นะครับ แล้วก็ ผ่านรีเลย์เอาไปชาร์จไฟนะครับทีนี้รีเลย์ตัวนี้ไม่ทำงานมันก็เลยไม่ต่อเส้นนี้เข้าไป พอไม่ต่อเข้าไปแล้วปุ๊บแอมมันก็ไม่ขึ้นอะไรก็ไม่ขึ้นเลยนะครับเพราะว่ารีเลย์ตัวนี้มันไม่ดูด ก็เนื่องจากว่าผมค้นเจอเป็นทรานซิสเตอร์ตัวนี้มันเสียอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาทรานซิสเตอร์ใส่ ผมยังไม่ดูเบอร์เลยนะพูดถึงนะแต่ผมวัดดูแล้วในวงจรมันขาดนะครับขาด BC นะครับ คือเบอร์ ดูเบอร์ทรานซิสเตอร์นะครับ ผมก็ยังไม่เห็นเบอร์มันนะ8050นะครับเป็นเบอร์8050นะครับเพื่อนๆ8050นะครับ8050นะครับ เดี๋ยวผมลองหามาใส่ดูก่อนนะครับ มาลองเครื่องกันนะครับเพื่อนครับผมใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวลองเครื่องก่อน อยู่ไหนบ้างอะไรไหม โอ้ นะครับนะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะครับ เสียบปลั๊กก่อนเด้อ เสียบปลั๊ก ตัวหนังสือจะวิ่งหน่อยนึง วิ่งแล้วมันจะหยุดที่ศูนย์อะไรเนี่ย ใช่ไหมใช่นะครับ แบตเตอรี่มานะครับเดี๋ยวลองชาร์จดูนะครับ หมุนตัวนี้ต่ำสุดก่อนเพราะว่าแบตเตอรี่ผมมันเป็นแบตเตอรี่12โวลต์แล้วก็5แอมป์เองนะครับ ถ้ามันชาร์จมามากเกินไปมันจะแตก <laughs> สิแตกได้ ใหม่ครับ วัดไฟจากแบตเตอรี่ก่อน เปิดการชาร์จได้นะครับที่10แอมป์นะครับ อุ้ยมีเสียงรีเลย์นะทีนี้มีเสียงรีเลย์แล้วเอาใหม่ครับ <laughs> วัดไฟจากแบตเตอรี่ รีเลย์ลั่นตึ๊บแต่ก่อนนี้ไม่มีรีเลย์ลั่นเนื่องจากว่าทรานซิสเตอร์โอ้ชาร์จ12แอมป์เลยเว้ย ปรับขึ้นมาหน่อยนึงดิ ปรับมาหน่อยนึงดิ เดี๋ยวนะครับนะ มันได้เท่าเก่านี่เว้ย ปรับมาที่23แอมป์สิ โอ้ได้มา13แอมป์แล้วเดี๋ยวมันไม่ได้หรอกแบตเตอรี่มันเล็ก เดี๋ยวยังไม่ถอดนะเดี๋ยวลองก่อนครับ นะครับจะออกไฟออก 15.8 โวลต์ชาร์จที่ 12 แอมป์พอก่อนนะครับ พอก่อนเสียงรีเลย์ก็ไม่ดูดแล้วนะครับก็ลั่นตับนะครับอย่างนี้นะถ้ายังไม่ต่อแบตเตอรี่นะครับดูก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อแบตเตอรี่เข้านะครับ เครื่องจะทำการวัดไฟจากแบตเตอรี่ก่อนนะครับใช่ไหม ดูนะครับเพื่อน แล้วก็ทำการชาร์จนะครับไฟออก 15.8 โวลต์นะครับแล้วก็ไปชาร์จแบตเตอรี่ที่ 12 แอมป์นะครับ ชาร์จแล้วนะครับ นะครับ ชาร์จนานไม่ได้ เนื่องจากว่าในส่วนนี้ แบตเตอรี่ผมมันลูกแค่นี้เองนะครับไม่มีลูกใหญ่นะ ทีนี้เดี๋ยววัดดูทรานซิสเตอร์ตัวที่ขาดอยู่นะครับ ตัวที่มีปัญหานะครับเดี๋ยวผมวัดให้เพื่อนดูนะครับตัวนี้นะ เป็นเบอร์ S8050 นะครับ S8050 ขาด CE ขาด BE B อะไรวะขาด BC มาดูก่อนนะครับนะ ขา B อยู่ตรงกลางนะครับตัวนี้ BC BE โอ้ยตายพี่น้องเอ้ย ไปบอกผิดตัวพี่น้อง <laughs> ขาด BE ไม่ได้ขาดไอ เรียกอะไรอ่ะมันเสีย BE อ่ะดูนะดูคน10จะได้ชัด เว้าผิดเด้อพี่น้องที่เว้ามาตั้งแต่เริ่มแรกนั่นเว้าผิด นี่ตั้งมิเตอร์แบบนี้8050นะครับ8050นะตัวนี้นะครับ B อยู่ตรงกลางนะครับ มันจะเป็น E B C B C นะครับ B C นะอย่างงี้นะ B C B E เห็นไหมครับ มันต้องขึ้นเท่ากันนะครับต้องขึ้นเท่ากับ BC เนี่ยนะแต่ว่าเข็มตัวนี้มันอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ แล้วก็ที่ผมบอกไปมันขาดมันไม่ได้ขาดมันเสื่อมอีกโอ้โหพูดผิดไปเยอะเลยเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนคนใดไม่ได้ดูคลิปมาจะถึงจนนี้ นั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนดูไม่จบคลิปพูดผิดไปนะครับ พูดผิดแล้วแก้ไหมบอกแก้แก้น้ำหลังนี่ <laughs> ผู้มักลี่บังโมหูเรื่อง นะจ๊ะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวประกอบเข้าไปครับเดี๋ยวมาลองเครื่องอีกทีหนึ่งเดี๋ยวนี้เครื่องชาร์จได้แล้วนะครับ ยังไงก็ชาร์จได้แล้วนะครับช่างวิเรื่องทาจากไปครับเพื่อน ประกอบแล้วล่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ลาจากไปแล้ว